สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปาริตาโคตรพันธ์มาจากแผนกเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ วันนี้จะมาสอนประกอบคอมเบื้องต้นด้วยไขควงอันเดียวค่ะ ไปกันเลย อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะคะ หนึ่ง เมนบอร์ด สอง ฮาร์ดดิสก์ สาม power supply สี่ พัดลม ซี พี ยู ห้า ซี พี ยู สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแรมค่ะ
ก็จะเอา ซี พี ยู นะคะมาใส่ ต่อไปนะคะก็จะนำแรมมาใส่ ต่อไปนะคะก็จะใส่พัดลม ซี พี ยู ลงไปตรงไหนอะ แล้วก็อย่าลืมเสียบสายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพัดลมของเราจะไม่ทำงาน ต่อไปแล้วก็จะนำเมนบอร์ดมาใส่ในเคสนะคะ ต่อไปแล้วก็จะเอา power supply นะคะมาใส่ แล้วก็อย่าลืมขันน็อตด้วย อะไรวะ ชิ้นอะไรวะ
ชิมของมัน
อันนี้เหรอ เอาให้คือไว้เหรอ
ถ่ายชิดกันจังวะ
เวลากล่องมันซูมกันถ่าย
ต่อไปเราก็จะนำฮาร์ดดิสก์มาใส่นะคะ
มันเป็นร้อยร้อยครั้งแล้วไง
ต่อไปเราก็จะมาใส่สายนะคะ ยู เอส บี นะคะกับ เอช ดี ยู อะไรไม่รู้ อันนี้ก็เสียบตรงนี้ ต่อไปเป็นสาย พัดลมนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นสายขั้วบวกขั้วลบแล้วก็ power switch นะคะ
ต่อไปก็เป็น อันนี้ก็ใส่อ่ะ ใส่ยังก็ไม่รู้ แล้วก็เป็นของ ซีดี
บ่แม่น
กูแม่นวะ
ฮาร์ดดิสก์
ฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์ นี่แผ่นซีดีแผ่นหนึ่ง เอ้าฮาร์ดดิสก์อยู่นี่
เออมันเสียบข้างล่างนี่
เสียผิดข้างวะ เนาะ
เบิ่งเบิ่งร่องมันมัน
มึงอยู่ ใส่นี่ก็ได้อันนี้เป็น ยังกับหูอีก ไปใส่ แม่นอยู่บ่ เสียบถึงซ้ายปะเนี่ย
เอออยู่เบิ่งรูมันอยู่ อืม นั่นแหละ
ไปมุมจังด้นหามึง
เออ
เสียใจบ่สินมาบอกกัน มันยัง
นั่นแหละ ห้าม
ต่อไปแล้วก็จะมาเทสกันเลยนะคะ ตอนนี้จอของเราก็ได้ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ